ฮัลโหลครับผม ก็ อัดเผื่อไว้นะคะ เผื่อได้ลงก็คือ จะมาเก็บเรื่องราวการทำ back to school นะคะว่า มันมีขั้นตอนเยอะแยะมากมายขนาดไหน แล้วก็ เลิกเลือกเยอะขนาดไหน แล้วก็สินค้าที่ ดีเยอะขนาดไหนนะคะ มาค่ะ โรงงานส่ง Final Test มาให้แล้วนะคะ เย้ เนื้อลิปรุ่นนี้นะคะ จะคล้ายแต่ไม่คล้ายรุ่นก่อน จะมีความชุ่มชื้นมากกว่า แล้วก็จะ stain ติดมากกว่า แต่สีจะเบากว่า งงไหม งงต้องลองซื้อนะคะ แล้วก็ blush นะคะ จะเป็นสีทนมาก สีแน่นมากแบบเอาแปรงจิ้มนิดเดียวก็คือติดแล้วนะคะ แต่ว่า สีน่ารักมาก แล้วก็เป็นความนุ่ม แล้วก็ไม่แตกง่ายแบบที่เลิฟบีฟไปนะคะ นั่นแหละค่ะทุกคน ก็ไปดูการทำงานต่างๆของเลิฟแบบขั้นตอนต่างๆ หลังจากการเลือกสินค้าแล้วนะคะ ไปค่ะ
แต่ทีนี้ก็คือเรา ต้องเรื่องอะไรนะเรื่องมูดใช่ไหม
ใช่ mood ที่เราส่งมาให้เลิฟไปคุยกับพี่ตากล้องมาเขาพูดประมาณว่าแบบ mood ของเราดูเป็น เกาหลี 90 อะไรเงี้ย
อืม
ใช่
When I'm sleeping with someone new, I just close my eyes and think.
นี่นะคะ 2020 Back to School นะคะ ก็คือจะเป็นชื่อว่า Glow Up Lasting Lip นะคะ แล้วก็จะมีแบบให้เขียนโน้ตกรุบกริบ ตอนนี้นะคะมาทำ prop ค่ะ ก็งานแรกเลยก็แบบว่าเขินพี่ๆว้า
ตื่นเต้นปะตื่นเต้นปะ
ตื่นเต้นมาก อะไรอันนี้คือพี่โฮม
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ homeless ค่ะ
อันนี้จะลง
โสดนะคะ
YouTube Loverrukk
จริงเหรอ homeless นะคะ โสดมากปีนี้24แล้วยังจริงด้วย ใครที่ไม่มีค่าเทอม บอกได้ เดี๋ยวทิ้งเลขบัญชีมาเดี๋ยวโอนให้นะจ๊ะ
เลิศ อันนี้ก็คือ production นะคะ หลังจากที่ทำ pre-pro มานานมาก
พี่โบนานจริง
<coughs> นานจริง
น้องส่งมานานมาก
เป็นเดือนปะ
เออ นี่คิดว่าถ่ายแล้วตอนที่ส่งมา
เป็นเดือน
อ๋อยัง
ใช
นี่แล้ว
่
อีซีลงคิวผิดด้วย ลงเดือนที่แล้ว
ตกใจมากเราก็แบบเอ้ย
โทรหาเลยว่าพรุ่งนี้ยังไงลูกนี่กระเทย
โอเคค่ะต่อไปก็คือจะเป็นชุดครับ ซึ่งก็คือจะเป็น
รูท
mood daddy ใช่ค่ะ
อืม
อืมน่ารัก
แล้วเดี๋ยว
อันนี้คือจะตัดสีแดงกับสีอันนี้ออกไปค่ะสองอันนี้จะใช้แค่
น่ารัก
ได้
ม่วงเพราะว่าอันนี้รู้สึกว่าจะอาจจะฉูดฉาดไปนิดนึงค่ะ
อือหือ
แล้วก็อันนี้ก็คือจะตัดสีเขียว ออกไป
ค่ะ
อือหือ
ใช่ค่ะแล้วก็ชุดแดงอาจจะแบบใส่อาจจะใส่เสื้อยืดข้างในให้ดูแบบว่าเด็กๆขึ้นอะไร ค่ะ
ได้เดี๋ยวให้มันโซนๆขึ้น
ได้ ค่ะแล้วก็อันนี้ก็เอาแค่ม่วงกับ คลุมไหมคะ
เบเซอร์ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ ก็คือจริงๆเราทำ pre-pro มาประมาณเดือนได้ไหมพี่พิมพ์
ได้เออ
ประมาณเดือนหนึ่งแล้วแบบเลิฟก็คือ work กับสินค้ามาแบบ นานมากๆแล้วอย่างที่บอกว่าRD ทั้งหมด6รอบอะไรเงี้ยก็คือแบบเยอะมากแล้วก็ สู่วันที่เป็น production ของจริงแล้วนะคะก็เต็มมากก็มีแบบทีมตากล้องทีมสไตลิสต์ทีมหน้าผมแล้วก็ทีมพี่พิมพ์พี่พิมพ์ก็คือ สตูดิโอ <laughs> เป็นทุกอย่างแล้วอะไรเงี้ย
When I'm sleeping with someone new,
มันมีสีที่แบบว่าผู้ชายใช้ได้ เพราะว่าแบบอันนี้คือแบบคอนเซ็ปต์ back to school ก็คือแบบเบาๆ
I can't help myself, I wondered if you still feel the way I feel.
จะได้
Are you sleeping with someone new? Someone new, someone.
คอนเซ็ปต์ back to school back to school แบบลิปแบบเบาๆใสๆแต่ว่าอันนี้อาจจะดูหนักเพราะว่าเราแบบมีไฟสองดวงอะไรเงี้ยมันก็เลยอาจจะทำให้แบบหน้ามันก็จะ drop เพราะฉะนั้นตอนแต่งจริงๆก็คือต้องเข้มแต่ว่าแบบเนื้อลิปกับ blush on ก็คือทำมาตามคอนเซ็ปต์แล้วก็ตอบโจทย์กับ back to school
อ๋อ
เอ้ย กล่องเราก็จะมีกิมมิกนะคะแบบ back to school อยู่แล้วใช่ไหมอันนี้เขาจะแบบให้เขียนชื่อให้เขียนชั้นเขียนเลขที่แล้วก็แบบอาจจะเป็นโน้ตต่างๆซึ่งเหมือนกัน
อื ม อืม
ป๊อกป๊อกได้แล้ว
แล้วโทนสีอะต่างจากถ้าคนเคยซื้อจากล็อตที่แล้วเอ้ยคอที่แล้ว
อ่านี่ป๊อก
โทนสีต่างค่ะแล้ว
ต่างไหม
อันนี้คือ feel นี่
ก็ ปรับเนื้อใหม่
ที่เราไปรับของ
เนื้อรอบนี้จะเป็น lasting lip ก็คือจะเป็นแบบว่าอยู่ระหว่าง
แต่แรงฟูนะ
gloss กับ matte
ลอง
แล้วก็จะมีความชุ่มชื้นมากกว่าเดิม
รอชั่นแรง
อ่
แรงฟู
แล้วก็กลิ่นคือพิเศษมากคือแบบเลิฟกับโรงงานแบบคิดค้นกลิ่นขึ้นมาเอง
า อ่าฮะ
มันจะเป็นกลิ่นแบบขนม ใช่ แล้วก็ลิปก็คือแบบ ติดทน ทาบางๆไปโรงเรียนได้แบบใสๆดูแบบกินน้ำวันละ8แก้วอะไรเงี้ย ใช่
ความตั้งใจและทุ่มเทในการทำงาน
ทุ่มเทมาก
ทั้งงานแล้วก็ทั้งเรียนแล้วก็ทั้งธุรกิจเป็นไง
ใช่ ต้องก็อาทิตย์นี้นะคะ ก็คืออาทิตย์ที่ถ่าย product แล้วก็เลิฟก็คือมีเรียนด้วยเมื่อวาน แล้วก็ week เดียวกันก็คือถ่าย MV ที่แบบถึงตี 3นั่นแหละค่ะทุกคนทุ่มเทมาก
<laughs> ให้อะไรความตั้งใจของตัวเองเหรอคะแนนตัวเอง เต็ม10อ่ะ
101
เออ
101เลยแบบ ที่สุด
เออ
เอาใหม่ เงินเป็นยังคะ วันนี้เราถ่าย2ลุคแล้วก็มีนางแบบ2คนก็คือไหว้ฟ้าแล้วก็พิมมาไหว้ฟ้ากับพิมมาถ่ายคนละ3ลุคแล้วก็อันนี้คือเซต2ของพิมมาแล้วก็
ฟองข้างหลัง
อันนี้คือ prop 1ส่วนและ1 ส่วน
นี่ แบบเป็นคนหนึ่งอะไรเดินไปหาเพื่อน
และนี่คือนางแบบ1คน สาวสาวสาว โอเคค่ะ จบไปแล้วนะคะกับ คอลเลกชัน Back to School นะคะ ก็ เยี่ยมมากเป็นคอลเลกชันที่เลิฟกับทีมแบบตั้งใจมากๆ แล้วก็เลิฟ work กับพวกเครื่องสำอางแบบว่าตัวสินค้าแบบ นานมากแบบหลายเดือนมากๆ แล้วก็ work กับ production แบบเป็นเดือนเลยนะคะ ก็ ตั้งใจมากๆจริงๆ ก็อยากให้คนได้ใช้ของที่ดีจริงๆ แล้วก็คิดว่าน่าจะถูกใจทุกคนนะคะ แล้วก็ นั่นแหละค่ะทุกคน ฝากติดตามด้วยนะคะ Back to School ค่ะโอเค วันนี้ไปแล้วนะคะทุกคน ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วก็สัญญาว่าจะทำสินค้าออกมาให้มันดียิ่งขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็จะทำคอนเทนต์ต่างๆ หรือว่า วางคอนเซปต์แบรนด์ต่างๆ ให้ดีให้โดดเด่นแบบนี้ยิ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ฝากติดตามน้องเวนดี้ด้วย บ๊ายบาย จุดวางขายตอนนี้นะคะ มีบิวเทียมทุกสาขาแล้วในประเทศไทยนะคะ ส่วน EVEANDBOY ก็กำลังคุยอยู่กำลัง work เรื่องการวางหน้าร้านอยู่นะคะ แต่ว่าวางแน่ๆ น่าจะประมาณ 12 หรือ 15 สาขา ถ้าจำไม่ผิด
อืม
CF ครบทุกสีเลย เพราะว่ารู้สึกว่ามันสลับกันใช้ได้ในแต่ละวัน
เออ
วันนี้เราไปที่นี่เราก็ควรใช้สีนี้ เราไปที่นี่เราควรใช้สีนี้แล้วก็เราแต่งตัวแต่ละวันอะโทนสีมันต่างกัน
อือหือ อือหือจากผู้ใช้จริง
มันเหมือน
อันนี้หมายถึงอะไรคะ
หมายถึงเสื้อผ้ากับอันเนี้ยมันแบบวันเนี้ยถ้าเราแต่งโทนแบบขาวๆเราก็ใช้อันนี้ขึ้นมาได้ หรือว่าเราแต่งโทนแบบน้ำตาลน้ำตาลเราก็ใช้แบบนี้
เออ เออ
ไม่งั้นเดี๋ยวมันโดดอะถ้าแก้มสีนี้ชุดสีเนี้ยคิดว่าไงอะ
ฮะ เออ
มันก็ไม่ได้เราก็ต้องมีแบบให้ครบทุกสี
เออ
ลิปด้วย
จากผู้ใช้จริง
2020